สวัสดีครับอาจารย์หนึ่งจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง เหตุบังเอิญที่เหมือนจะไม่บังเอิญนะครับเกี่ยวกับทับทิมพม่าดิบที่ผมมีโปรเจกต์ว่าจะพาทุกคนเนี่ยนำไปฝากปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับไว้ในธนาคารบุญซึ่งจะให้พวกเราได้เบิกใช้ในการต่อไปนะครับซึ่งเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยบังเอิญได้ไปเจอกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแล้วก็เขาก็ บอกกับผมบอกว่าเขามีของอยู่จำนวนหนึ่งเป็นทับทิมพม่าดิบซึ่งได้มาจาก คนคนงานของคนงานที่เขาเนี่ยทำงานแบบคล้ายๆกับว่าที่โรงงานเขาเลิกกิจการอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่อธิบายมากแล้วกันนะครับเป็นว่าตรงนี้เนี่ยผมตอนแรกผมเห็นแล้วผมไม่ได้สนใจแต่แกบอกว่า แกเรียกไปดูอีกครั้งแล้วก็บอกว่า ราคาแกให้ราคาไม่แพงนะ ยิ่งถ้าเกิดเหมาเนี่ยก็เอาไปได้ผมก็หันไปดูอีกทีนึงเอ๊ะมันก็เกิดมีความรู้สึกอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือ มันมีภาพมันมีความรู้สึกแล้วกันไม่ต้องไปอะไรมากครับมีความรู้สึกว่า ให้นำ ให้เหมาซื้อทับทิมเหล่านี้ทั้ง ทั้งหมดบนนั้นเนี่ยให้เอากลับมา แล้วให้ไปเข้าพิธี แล้ว เมื่อเข้าพิธีแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอ ขออุทิศถวาย ทับทิมเหล่านี้ ซึ่งเป็นของหายากเพราะทับทิมเม็ดใหญ่นะครับเป็นทับทิมดิบของที่หายากเหล่านี้เนี่ยของมีค่าเนี่ยเป็นแก้วมณีรัตนะเนี่ย ขอ ฝากไว้นะครับขอฝังไว้ฝากไว้ขอถวาย คือให้กับ เขตอภัยทานหรือวัดนั่นเองนะครับโดยที่ให้เชิญ เทพพรหมเทวดาทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านปู่โสมเฝ้าทรัพย์ให้มารับรู้เรื่องนี้ เพราะเวลาเบิกบุญจะขอกับปู่โสมนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมีผลยังไงมีผลว่า ของพวกนี้เป็นของที่หายากมาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่อันนี้ผมให้ดูแบบเม็ดแบบนี้ก่อนนะเนี่ยเม็ดใหญ่นะครับ ไปดูกัน เมื่อเราไฟส่องเห็นชัดไหมเห็นชัดอ่ะ อย่างนี้นะครับอ่าโอเค นะครับ อย่างนี้ เม็ดจะสวยมากนะครับแต่นี่เขาเม็ดดิบ ดิบจริงๆนะครับ ยังไม่ได้เจียไหนแบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูทั้งถุงแล้วกัน ทั้งถุงก็เป็นแบบนี้ ก็เอาเป็นว่าคือเดี๋ยวมีอีกนะครับมีอีกอันนี้ร้อยกว่าเม็ด ว่า ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยจะมีผลมากคือผมรู้เรื่องของการฝากบุญอยู่แล้วฝากบุญ ไว้ ในธนาคารบุญพูดง่ายๆคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม concern มากผมต้องการที่จะสะสม บุญไว้ ให้กับพวกเราและตัวผมเองด้วย การที่เราเป็นคนที่อธิษฐานเป็นแล้วก็ เจออะไรมาเยอะแล้วพอได้ตรงนี้มาผมบอกอุ้ยราคาก็ไม่แพงนี่งั้นเอาอย่างนี้เลยผมเหมานะฮะแล้วก็ เอามาให้ลูกศิษย์เนี่ยบูชาโดยที่ใครเอากลับก็ได้นะผมไม่มีปัญหาแต่ว่าบูชา องค์ละแค่เม็ดละแค่สามร้อยบาทเนี่ยครับซึ่ง ใครที่อยากเอากลับก็เอากลับได้แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ผมเนี่ยได้ เอา ไป ฝากไว้ใน ฐานใต้ฐานพระสมเด็จองค์ปฐมหน้าตักสี่ศอกที่วัดแดงประชาราษฎร์ แล้วก็ที่พระอุระก็คือ ที่วัดพระบาทห้วยตุ้มห้วยต้มที่จังหวัดพะเยาที่เราจะไปกฐินเราเป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้เลยครับซึ่งเขาทำเป็น หัวใจเป็นตับเป็นอะไรต่างๆที่ทำจากเงินและตรงหัวใจเนี่ยจะมีช่องที่สามารถใส่ วัตถุมีมงคล เพชรนิลจินดาของมีค่าทองคำลงไปได้ซึ่งผมเนี่ยกะว่าจะชวนพวกเราไปใส่ไว้ในนั้น นะ ผมว่าเป็นเรื่องที่วิเศษมากนั่นคือแบ่งส่วนไปนะครับแล้วก็ ยังมีที่จะไว้ทำพิธีโดยการที่ไปฝังไว้ในที่ใต้ซุปที่หลุมซุ้มประตูของวัดแดงประชาราษฎร์และในอนาคตอาจจะมีอีกผมอาจจะซื้อเผื่อไว้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ผมรู้สึกเลยว่าเป็นสิ่งที่หาทำได้ยากเพราะว่าทับทิมเม็ดบักเอฟเม็ดใหญ่ๆทั้งนั้นเนี่ยเอ่อผมคิดว่า มันจริงๆมันน่าจะมีมีมูลค่าอยู่นะน่าจะแพงอยู่นะแต่ว่าโอเคเรามีโอกาสแล้วจะพาให้พวกเราอธิษฐานเพื่อให้ บุญเนี้ย ไปเก็บไว้เป็นบุญในเรื่องของอัญมณี นะครับของมีค่าแก้วมณีรัตนะแล้วถึงวันที่เราเดือดร้อนในอนาคตในชาติหน้า สิ่งเหล่านี้จะกลับมาช่วยเราในที่สุดดังนั้นนะครับก็ขอ เรียนเชิญท่านที่อยากจะ บูชานะครับแล้วก็ ฝากไว้ที่ผมก็ได้ส่วนใหญ่เขาก็ฝากให้ผมเนี่ยรอไว้ เป่าปลุกเสกในวันเสาร์ห้าโดยที่จนนจะปลุกจะเราจะทำพิธีแล้วอัญเชิญครูบาอาจารย์เนี่ยมาทำให้เรานะครับ แล้วทำปลุกเสกด้วยและอธิษฐานด้วยแล้วก็ ถวายวัดนะครับซึ่งการถวายวัดเนี่ยไอ้ผมเนี่ยจะเอาไปให้พระ โดยตรงเนี่ยผมไม่ทำ ถวายผ่านท่านนะใช่แต่เพราะว่า ผมผมรอบคอบผมต้องการที่จะไว้ใต้ฐานพระไปเลยฝังดินไปเลยหรือว่าเก็บถาวรไว้ในองค์พระไปเลยในองค์พระฝังไปเลยยังมีอีกหลายโครงการที่ผมต้องทำ นะฮะ ขอเรียนเชิญพวกเรานะครับมานะครับมากรอกแบบฟอร์มนะครับ กรอกแบบฟอร์มแล้วก็โอนปัจจัยได้เลยนะครับเม็ดละสามร้อยบาทนะครับ ถ้าใครอยากให้จัดส่งก็ก็ได้นะครับไม่มีปัญหามันแล้วแต่เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของอยู่แล้วแต่ใจผมเนี่ยคือผมตั้งใจในแบบนี้ผมก็บอกแบบนี้แหละแต่ผมไม่มีปัญหาท่านเป็นเจ้าของอยู่แล้วนี่ไม่ผมไม่มีค่าส่งอะไรทั้งสิ้นนะมีเม็ดละสามร้อยก็สามร้อยแค่นั้นแหละ ก็ในหมายเหตุก็ใส่ที่อยู่มาได้นะครับถ้าอยากจะให้เอากลับแต่ในในการนี้ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นทับทิมดิบเราอาจจะ วุ่นวายกับเราเอาไปใช้เลยไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเจียมาเจียระไนมาแล้วมันคงจะแพง ดังนั้น ตรงนี้ เดี๋ยวเชิญกรอกแบบฟอร์ม นะครับผมไว้หน้าเพจหน้าเฟซในไลน์ห้องใหญ่ของเราในห้องสี่ห้องวัตถุมงคลแปะไว้หลายที่ซึ่งตอนนี้ก็มีคนสั่งจองมาจำนวนมากนะครับแต่ว่าของมีของมีเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับอยากจะบอกว่า เราอะ ทำบุญเราเก่งในการตักบาตรบาตรเราเก่งในการเปิดโรงทานเราเก่งในการไถ่ชีวิตสัตว์ เราทำแบบนี้ดีมากดีทุกอย่างเพราะว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุสิบ แต่ความหลากหลายของสิ่งที่เราให้เป็นทาน เราต้องสร้างเหตุของความหลากหลายนี้ ดังนั้นที่ผมพาพวกเราทำเนี่ยผมทำหลากหลายแล้วทำไมผมถึงได้แต่อัญมณีสังเกตไหมครับผมมักจะได้ท่านดูอ่ะท่านดูอะไรแล้ววันนี้ผมก็บังเอิญเนี่ย ท่านดูที่คอผม เนี่ยก็คือเพชรจักรพรรดิ ขนาดสิบกะรัตของหลวงของพ่อนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ย เป็นรุ่นที่แบบหายากมาก หายากและแพงมาก ไม่มีนะครับในในตลาดพระเครื่องไม่มี ไม่มีปรากฏหรอกครับ เพชรจักรพรรดิของพ่อนะครับซึ่ง ซึ่งในการอมองไม่เห็น นี่ผมใช้สำหรับอธิษฐานผมใช้องค์นี้ประจำเลยนะครับ ซึ่งอาจจะเห็นไม่ชัดไม่เป็นไรเอาเป็นว่า ทำไมผมถึงได้ทำไมผมถึงมีได้เพชรจักรพรรดิมาหลายองค์นะครับซึ่ง คนอื่นก็คงจะยากหน่อยแต่ว่านั่นเพราะว่าผมมี บุญจากการสร้างเหตุที่ผมเคยเอาพวกจิวเวลรี่เนี่ยไป ถม เอาแก้วมณีรัตนะของแท้มั่งของแท้ซะเยอะเลยนะครับเป็นกระสอบกระสอบผมเอาไปถมเป็นพื้นวัดวัดแดงประชาราษฎร์กับพวกเรา เพราะนั้นผมสังเกตว่าทำไมจะมีทั้งทองคำทั้งอัญมณี เข้ามาในชีวิตผมโดยที่ก่อนหน้านั้นก็ ไม่มีไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นตั้งแต่เราทำบุญในแนวเนี้ยเราก็รู้สึกว่าของมีค่าแล้วเหล่านี้นะครับเป็นแก้วมณีรัตนะทั้งหลายเนี่ยมันเข้ามา ซึ่ง ทุกอย่างย่อมมีเหตุผมจึงอยากสร้างเหตุที่เกิดจากความเหตุที่หลากหลาย มีอะไรบ้างที่เราทำได้แปลกๆใหม่ๆ ให้เราเอาไปฝากไว้ในธนาคารบุญในวัด นะครับตรงนี้ก็จะส่งผลให้ วันหนึ่ง ที่เราเดือดร้อนเราเบิกใช้บุญได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปที่เราเริ่มทำบุญ แล้วก็ในอนาคต ถ้าเราไปเป็นไปเกิดใหม่เป็นเทวดาเป็นพรหม ผมคิดว่าเราเราเราน่าจะมีเครื่องประดับ คือมันเป็นเรื่องตลกอะนะแต่ว่าเราก็พูดไปเรื่อยอะอย่าไปอะไรมากเลย เอาเป็นว่ามันมีผลแล้วกันตอนเป็นเทวดาเป็นพรหมแล้วไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ เราก็ย่อมต้องมีแก้วมณีรัตนะ มาเป็น บารมีของเราเอาละประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ